สวัสดีค่ะ ใหม่ส่งข่าววันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ก่อนไปทำงาน ทำกับข้าวอีกแล้วค่ะ วันนี้ทำกับข้าวคือ เมนูคือไส้หมูผัดมะม่วงค่ะ ไส้หมูผัดมะม่วง แซ่บๆเปรี้ยวๆหวานๆ วันนี้ก็ไส้หมูล่างเรียบร้อยค่ะ แล้วก็กระเทียมหอมแดงมะม่วงพริก แล้วก็พริกแห้งค่ะ ล้างไส้หมูเรียบร้อยแล้วค่ะ ล้างสะอาดๆเลยค่ะไส้หมู เราก็มาปรุงเลยค่ะ ขมิ้นนิดนึงค่ะ ถ้าท่านไหนไม่มีไม่ต้องใส่นะคะ อ่าในใส่เพื่อตัดคาวหรือ อ่า สีสันสวยงาม ค่ะ แล้วก็ใส่ ชูรสไปนิดนึงค่ะ แล้วก็น้ำปลานิดนึงค่ะ น้ำตาลนิดนึงนะคะ น้ำน้ำตาลด้วย น้ำตาลนิดนึงค่ะ แล้วก็น้ำมันหอยค่ะ แล้วซอสฝาเขียวค่ะ อย่างละนิดอย่างละนิดค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ไป ตำพริกแห้งกับพริกสดดีกว่าค่ะ โอ้โคกเลยค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะ ลองทำดูกันค่ะ แซ่บๆเลยค่ะ เมนูเบิ้ลข้าวค่ะ ไม่ต้องละเอียดมากก็ได้ค่ะ โอเคประมาณนี้เลยค่ะ พอค่ะ อ่าเราก็มาใส่ในไส้หมูเข้าไปเลย ที่เราตำไว้พริกแห้งพริกสด แล้วก็หมักเลยค่ะ ไม่มีถุงมือต้องเอา ถุงพลาสติกเอา เอ่อปรุงเรียบร้อยค่ะ โอ้โหกลิ่น พริก โอเคค่ะ ไปกันค่ะ ไปตั้งกระทะกันเลยค่ะ แล้วก็ผัดหอม หอมแดงกับกระเทียมก่อนนะคะ เจียวเลยผัดเลยค่ะ โอเค ผัดให้หอมๆเหลืองนิดนึงค่ะ ไม่ต้อง เหลืองมากก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ ได้แล้วหอมแดงกับกระเทียมสุกเรียบร้อย แล้วก็ใส่ไส้หมูเข้าไปค่ะ โอเค โอ้โห สีสัน แซ่บๆเลยค่ะ อือหือ น่าทานมากๆ น่ากินมากๆเลยค่ะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็ใส่มะม่วงเข้าไป แล้วก็ใส่น้ำนิดนึงนะคะ โอเค แล้วก็เอาฝามาปิดไว้เลยค่ะ ใส่มะม่วงเข้าไปแล้ว ฝามาปิดแล้วสัก ห้านาทีค่ะ เปิดได้เลยค่ะ ห้านาทีถึง เจ็ดนาทีค่ะ สุกเรียบร้อยค่ะ โอเค ถ้าท่านไหนชอบแห้งๆก็ไม่ต้องใส่น้ำเยอะๆก็ได้นะคะ อ่า ถ้าท่านไหนชอบใส่น้ำนิดนึง ราดข้าวนิดนึง ก็ประมาณนี้เลยค่ะ รสชาติจะออกเปรี้ยว หวานเข้มข้น แซ่บมากค่ะ นัวๆด้วยค่ะ อร่อยมากๆค่ะ โอเค ประมาณนี้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อย ทานได้เลยค่ะ อร่อยแซ่บๆเลยค่ะ ตักใส่จานไปเลย ไปทานข้าวกันเลยค่ะ ว้าว น่ากินมากค่ะ ถ้าท่านไหนไม่ชอบพริกก็ไม่ต้องใส่นะคะ ใส่นิดเดียวก็ได้ค่ะ อันนี้ไม่เผ็ดหรอกค่ะ สีแค่นี้เอง ถ้าใส่พริกก็จะแซ่บๆหน่อย ว้าว น่าทานมากๆ น่ากินมากๆเลยค่ะ โอเคค่ะ เรียบร้อย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้หน่อยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านค่ะ ขอบคุณที่ติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณที่รับชมด้วยค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ติ๊ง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  โอเค ไปกันค่ะ ทานข้าวกันเลย เปรี้ยวๆหวานๆ เข้มข้นมากค่ะ อืม มะม่วงก็เปรี้ยวอยู่แล้ว อืม เออ ไส้หมูงึบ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  อืม อืม อร่อยมากค่ะ อืม โอ้ย ไส้หมูนิ่มๆ นุ่มๆ กรุบๆเลยค่ะ อืม อืม หมดเรียบร้อยค่ะ รีบกินรีบไปทำงานอีกแล้วค่ะ อืม อาบน้ำ ทาแป้งมาเย็นเย็นค่ะ อืม